VIGO CHAMP ตัวนี้เป็นแชมป์4ประตูนะครับอันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับผมก่อนหน้านั้นก็ติดจอ2ดินไปนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 6-7 ปีที่แล้วนะครับผม อันนี้ก็ลูกค้า อยากจะอัปเกรดเป็นจอ Android 2K นะครับก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมาชมกันครับ อันนี้ก็ 6-7 ปีละปลดระวางได้แล้วครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมาชมกันครับผม ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับจอ Android 2K นะครับสำหรับ VIGO CHAMP นะครับผม อันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับติดตั้งจอ2ดินไป 7 ปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็ถึงเวลามาอัพเป็นจอ Android แทนนะครับผม อันนี้เช็คระบบให้นะครับผม พบ ปีของเดิมมีปัญหานะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่7 แบนตัดซับได้ครับผม นี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ตัวนี้จอ Android 9 นิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอ 2K นะครับสเปค RAM 4 นะครับผมตัวนี้ให้ระบบมาเป็นระบบHi-Res Audio Wireless นะครับผมก็ให้เสียงที่ดีมากครับเร่งไม่เยอะมากนะครับผมก็เสียงก็จัดจ้านรายละเอียดมาเต็มนะครับผม ตัวนี้ FM เดิมนะครับใช้งานชัดปกตินะครับ ครับผม แล้วก็ในเรื่องของ YouTube นะครับ ก็ประมวลผลรวดเร็วนะครับผมสเปคแรม4ครับผม ถ้าใดสนใจงานติดตั้งนะครับจอ 2K นะครับใส่กับรถรุ่นอะไรก็ทักสอบถามกันมาก่อนได้นะครับผม ติดตั้งแล้วนะครับปุ่ม control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ รุ่นนี้ไม่มีกล้องถอยหลังเดิมมานะครับสามารถมาใส่เพิ่มได้ครับผม สเปคลื่นๆเลยครับแรม4ภาพสวยเสียงดีนะครับผมหน้าจอ 2K ระบบเสียง Hi-Res ก็สนใจก็ทักมาได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับ TOYOTA VIGO CHAMP ขอบคุณครับ